สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 26 กันยายน คุณได้ 6 เหรียญกลับหัวส่วนเขาได้ 2 เหรียญนะคะ วันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงิน โดยเฉพาะเรื่องการเงินเนี่ยระวังคนที่จะเข้ามาเอาเปรียบนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์อย่าคิดเยอะนะ มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยน้อยอกน้อยใจคนรักอยู่ เหมือนกับว่าคุณทุ่มเทให้กับเขา แต่ว่าเขาอาจจะห่างเหินหมางเมินจากคุณไปอะนะ แฟนเขาได้ไพ่2เหรียญนะคะ วันนี้ไม่มีเวลาให้คุณเพราะว่าเขางานเยอะนั่นเองนะคะ คุณก็อย่าไปน้อยใจแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะแบ่งเวลาได้ในอนาคตนะ เขากำลังพยายามรักษา balance ระหว่างงานแล้วก็ความรักอยู่นะคะ มีไพ่ You Deserve Love แล้วก็ Peaceful Restoration มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเคลียร์กันได้อย่างแน่นอนอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็ไปต่อกันได้แบบยาวๆด้วยสำหรับคนโสดสนิทคุณไม่ได้มองหาใครเป็นพิเศษ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวเยอะช่วงนี้ แต่ก็มีโอกาสจะได้เจอนะคะ คนที่เข้ามาแต่คนนี้เขาก็ยังไม่แน่นอนกับคุณ เพราะว่าเขาก็ยังมี choice ยังไงก็ดูๆกันไปก่อนนะ